เขาคนนี้รักคุณมากจริงๆ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำแล้วก็ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุน้ำราศีเมษ มีบุคลิกมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำมากๆเด็ดขาดชัดเจนจริงใจคำไหนคำนั้นมีเหตุผลไม่พูดมากไม่พูดเยอะ ดูน่าเกรงขามนะคะดูดุแต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะมีมุมอบอุ่นมุมอ่อนโยนนะคะไม่ได้มีมุมดุอย่างเดียวเนาะเป็นคนที่ชัดเจนจริงใจรักใครรักจริงนะคะมีความละมุนมีความโรแมนติกในขณะเดียวกันก็คือหึงหวงชัดเจนมากนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่รักคุณกันบ้างนะคะเขาคือใคร ใครที่รักคุณมากจริงๆนะคะเขาคือใคร จะรักคุณได้เหมือนที่คุณรักเขาไหมนะคะ คนที่รักคุณมากๆเขาคือใคร ห้าไม้นะคะพลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก จัสติกพลังงานของคนราศีตุล ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูสี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะมีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำ คนราศีตุลนะคะบุคลิกนิสัยคล้ายๆกันเลยนะคะ ดุชัดเจนจริงใจนะคะสายสตรองมากๆไม่กลัวใครนะคะ เวลาที่รักใครก็คือดูแลห่วงใยทนุถนอมมากๆปัญหาอุปสรรคอะไรที่มีก็ไม่กลัวพร้อมจะปกป้องพร้อมจะดูแลมากๆนะคะ พลังงานของคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขานะคะแต่ก็มี ลักษณะนิสัยคล้ายกันมีมุมมองในความรักนะคะมุมมองการใช้ชีวิตใกล้เคียงกันมากๆเป็นคนที่มีนิสัยแล้วก็มี mindset ที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะแทบจะไม่ต้องปรับต้องจูนเลยนะคะ ข้อดีก็คือมีความคล้ายกันนิสัยคล้ายกันข้อเสียก็คือเป็นคนดุเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีอีโก้เหมือนกันนะคะยามจะดีก็คือดีมากแต่หากว่าเวลาโกรธหรือว่าไม่พอใจกันนะคะจะเป็นการดื้อเงียบเป็นสงครามเงียบนะคะใครจะเป็นคนอ่อนให้กันก่อนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรักคุณมากๆนะคะ ทำไมเขาถึงรักคุณมากๆเพราะอะไร ความห่างไกล การใช้ชีวิตตามลำพัง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สามารถไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง ตัวไม่ได้ติดกันตลอด แต่ว่าความรักที่มีให้กัน มั่นคงจริงใจให้กันตลอดนะคะ แปดถ้วยเนาะ ถ้วยตั้งอยู่เหมือนเดิม รักยังไง รักเหมือนเดิม ความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความห่างไกลการไปไหนคนเดียว อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรได้เอง ไปไหนได้เอง หรือว่าคุณอาจจะเป็นคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ สำคัญที่สุดในหัวใจ ต่างคนต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน รับรู้ได้ถึงความสำคัญนี้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ร่วมฝ่าฟันกันมานะคะ มั่นคงจริงใจขยันแน่วแน่นะคะ สามารถเชื่อใจสามารถวางใจได้ในความรักความรู้สึกที่คุณมี การไม่วอกแวกการไม่ทะเลถลายความชัดเจนความจริงใจนะคะ เป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุด รู้สึกเหมือนเป็นคู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกันนะคะ พูดคุยเปิดใจกันได้ทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องใดที่โกหกปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าพูดคุยกันไม่ได้ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้ง partner ของชีวิต เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันและกัน พูดคุยเปิดใจแก้ไขปัญหา เป็นทั้งที่ปรึกษาให้กันและกัน แล้วก็เป็นคนที่คอย support กันและกันนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าคู่รักที่อยู่ด้วยกันก็ตามนะคะ พลังงานของคุณทั้งคู่ นิสัยไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันมากๆ ดุชัดเจนเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจรักความยุติธรรม รักความชัดเจนเหมือนกัน ในขณะเดียวกันก็มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ในมุมของคนรัก คู่ที่พร้อมจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างนะคะ support กันและกัน ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาแต่รับรู้ได้ถึงความหวังดีความจริงใจ ความรักที่มั่นคงความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลาย ที่มีให้กันและกันนั่นเอง ต่างคนต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน มีเป้าหมายในชีวิตต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีความไว้ใจ มีความเชื่อใจ เป็นที่ที่ปลอดภัยของกันและกัน เป็น safe zone ของกันและกันนั่นเอง เขาจึงรักคุณมากๆ เพราะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา คนที่มาเติมเต็มชีวิตของเขาให้เต็มนั่นเองนะคะ